สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยเนาะเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็ได้เดินทางมาฮอด วัดปู่หนึ่งเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อสิตามตัวเลขแนวทางไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ทุกคนเนาะว่าปู่หนึ่งเก้าสิมีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดเนาะสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนาะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮาก็ไปติดตามตัวเลขแนวทาง ไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยเนาะ
กราบนมัสการครับ ท่านพระอาจารย์ครับ
เออเจริญสุขเจริญสุข
กราบนมัสการเด้อปู่
ครับ
อืมมาเนี่ยนำไปเลยจัดรถร้อยคูณร้อย
ไป เมื่อคุณลอยเด้อบ่พระอาจารย์
อืมเนี่ยไปซื้อหน่อย
โอ้ฝันดีบ่ปู่
ก็ดีอยู่ด้วยล่ะ
ครับ
ดีครับดีแน่นะ
อืม
นี่นะมาสอบได้ลองมาสอบมาก็ได้ลองของบันมาคักขนาดได้วะไฟเกือบไหม้ไฟไหม้กุดใส่เทียนไว้ปิวใส่เต็นปึ้มนั่งสลับนั่งสมาธิแล้วฟังเสียงไฟไหม้นั่นเมื่อนตากันเนี่ยบึ้ม
อืม
ฝันบ่ปู่คือแม่นเรื่องจริงนี่
หัวผาลงโยนบ่ท่านผายังว่าไงสังฆาจะบวงจีวรไฟไหม้เลย
ไหม
ปู่ฝันบ่จ๊ะ
ฝันฝันหรือไหมดี
ฝันหรือเรื่องจริงครับ
ไหมอีดีนี่เดี๋ยว
ไม่อีหลี
อือ
ว้าว
โอ
ว่าเป็นฝัน
ว่าแม่น
้
เลย
ฝัน
โอ้ยผมก็
มาได้ฝันเดี๋ยว
โอ้เป็นเรื่องจริงตัวนี้
อ๋อ อ่ะแล้วปู่ฝันจั่งใดล่ะปู่
อิหยังฟันหยัง
อืม
นั่นหยัง
ปู่ฝันจั่งใดล่ะ
ต้องฝันเห็นแต่พระนะ
เพิ่นว่า
ฝันเห็นพระ
ฝันพระหลายหลายว่าชาวาเสียค่าจะออก
โห เฮียนไหมเรียนเหรอ
เลขซุ่มนี่ ให้ฝันดีเด้อสนอกว่ามันก็ฝันเห็นแต่พระนะเด้อนี่ละสนอกว่าสิแม่นเด้อ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อืม
ฝันเห็นพระ
แต่เก่าอั่นปู่ฝันเห็นพระนี่มันเป็นตัวใดรอบก่อนนั่นบ่ฮะ
ได้ล่ะว่าอ้าวงวดงวดที่แล้วเอาสิบเก้าให้มาออกสิบอันนั้นเนาะสิบหกเนาะ
ครับ
อืม
ว่านี่ล่ะแม่
หกกับเก้ามันกลับหัว
แม่ว่าได้จุดธูปบ่วันวันพระที่ผ่านมา
บ่ บ่
อืม โอ้ยเจ็บคอแม่
มันก็ใหม่อีดีล่ะ
อืมจังว่าปู่สอนอยู่นี่จังว่าว่ามันฝนแก้วความฝันใหม่อีดีติเทียนล่มใส่บ่
บ่สงสัยปากไก่ผมก็สิแตกไปใส่ไปแตกใส่ผ้านะแตกใส่ผ้ามันก็ได้อัน
เฮียน
อืม
ข้าวเดียวแล้วบ่คิดว่าสิเลยนะบึ้มข้าวเดียวบึ้ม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 เลย
อืมถ้าสมมุติว่าบ่อยู่เนาะ
มาถามว่าอยู่ให้แต่แต่เสาปูนนั่นนะ
เรียบร้อย
ไหนคือว่าอยู่กัน หาตัว ยังมางัด
อืมน่าสิเอาท่านแต่แม่เอ้ย
หมดแล้ว
มีแต่เสียเพิ่งนี่นี่พวกนี้
แซ่
นี่เดี๋ยวนี้
ไม่อันนี้บ่
น้ำมัน
ใหม่คือกัน เร็วกว่าเขาไฟ
ไม่คือกันแล้วเนี่ยมันเป็นน้ำมัน
แบบนี้จุดไฟบ่ได้
แล้วขันน้ำมนต์ปู่ก็บ่ได้เฮ็ดบ่ปู่
เป็นไรเบื่อบ่เออเดี๋ยวเรานะ
อืม
นำมัน
คัน้น้ำมันมันเบิ่งยากเบิ่งจั่งซี้ล่ะลูก
มันเป็นตัวไปลูก
อืมให้เป็นโตมาเลยเนาะ
อืมเป็นตัวมันเลย
ขันน้ำมนต์มันเบิ่งยาก
น้ำมันมันตียากเลยมันมันมันเป็นจังนะมันเป็นตัวละนั่นละคือรถนี่ละ
ครับ
ถึก
มาหลายตัวพร้อม
ครับ
อืม
พ่อสอบที่สร้างเท่าใดหกห้าบ่ ปีหกห้า
อืม ถือว่าโค้งสุดท้ายพร้อมเลยตัวนี้เนาะปู่
เออของชายรุ่น
โอ้
ทิ้งทวน
ทิ้งส่วนพร้อมเลยบ่
ทิ้งทวนสามเดือน
ครับอืมครับ เอาคือวางสั้นถิ่มส่วนสามเดือน
ถ้า เอาถ้าได้ก็สิได้แบบ บ่อันนี้แบบว่าค่ะว่า เขียนไว้ให้ไว้จั่งซี้เลยหั้นนะ
ช่วงจำพรรษาสิบ่ปล่อยบ่
ก็ปล่อยอยู่แต่ว่าหั้นว่าสิ บ่ปล่อยตรงๆหั้นนะสิอันนี้นะ
โอ้
สิแบบว่าคล้ายๆว่าเขียนให้ไว้ซื่อๆแต่ว่าอันนี้จั่งซี้นะเบิ่งตัวนี้เลยจั่งซี้นะเบิ่งตัวนี้เลยจั่งซี้นะ
สิ โอ้สิสิบ่ให้สัมภาษณ์
อืม
อ๋อ
อืมสิเขียนไว้ให้ โอ้
เขียนให้ซื่อๆนั่นเถาะ
ครับช่วงจำพรรษานี่เนาะ
อืม
อืม คล้ายๆว่าว่าซั่นล่ะ เดี๋ยวเฮ็ดตำ เดี๋ยวมันลางเทื่อแบบว่าอันนี้สมมุติเนาะ เดี๋ยวส่งรูปไปให้เบิ่งก็ได้ ตรงในคลิปถ้าเดี๋ยวมากอะที่เขียนไว้ให้เบิ่งจั่งซี้มันอันนี้สิรถหั้นนะ
ครับ
มีติดเกียรติอีก
อืม
คือบอกเกียรติ เกียรติสองคือสองเกียรติกลับเอาติเราสิกลับ
อืม
เพิ่นว่าได้กำข้องูนี่ มือก็หา มือก็หางูก็เกียรตินี่ถือกับตัวนั้น
เอาครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับแนวทางตัวเลขนะครับจากปูหนึ่งเก่า ครับประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าที่จะถึงนี้นะครับ บนปูเฮาฟันให้หางเดียวนะครับแปดห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าเจ็ดนะครับล่างนี่ก็มีสองหก
เฮ็ดอีหยังงวดนี้เสียเคราะห์อีกวันทองงวดนี้วันเถาะ
ครับสองหกสองเจ็ดสองแปดเป็นตัวร่องนะครับสองเจ็ดสองแปดเป็นตัวร่อง
งวดก่อนกะ
สองหกปูเฮามักนะครับวงกลมให้สองหกนะครับ
งวดก่อน งวดก่อนเสียเคราะห์เหยียบตะปูวันเถาะงวดนี้เสียเคราะห์ไฟไหม้ผ้าสามผืนสบงจีวรสังฆา
อืม
อืม
ว่าแม่นฝันเพิ่นแม่นเรื่องอีหลีติ
อีหลีนี่เราได้เสียเคราะห์อีกแล้วถือแท้ละงวดนี้
คิดว่าฟันอีหลีเลย
งวดก่อนถ้าถ้าซื้อไอ้พศบวนก็ถือขนาดไอ้สี่สอง
อืม
งวดที่ไอ้เหยียบตะปูน่ะ
ครับ
บัดนี้งวดคือกันบัดนี้เสียเคราะห์อีกคือกันงวดนี้เถาะ แต่ว่าเที่ยวก่อนมันเสียเคราะห์มือใส่มือเกิดพอดีนะ วันที่สองคือผ้าเหล็กออกมือวันจันทร์พอดีพร้อมนะแต่ว่ามือนี้มัน
ครับ
มาเสียเคราะห์ก่อนเหล็กออกกันเนาะ
อืม
ผ้าสามผืนเนาะ
ครับ บ้านนี้โชคสิมาแล้วเนาะปู่
อ๋อ
โลกมาเนาะ
บัดเนาะ
แม่ฝันว่าไฟไหม้ เมื่อคืนฝันว่าไฟไหม้ว่าน่ะแก่ซ้ำ
อืม
อืม
เจ้
หมู่ก็เจ้าหลาย
โอ้
ฝันว่าไฟไหม้อาจารย์อ้าวสั่น
ถ้าเขาแม่ฝันแบบนี้เป็นจังไดแม่
จักคุณแต่คุณแต่สิฝันนี่ล่ะ
ครับ
คุณแต่สิฝันนี่ล่ะฝันเอาเป็นเอาจริงฝันเอาเป็นเอาตาย
อืม
เอาจริงคือไฟ
ครับ
ฝันว่าไฟไหม้นี่ล่ะ
ฝันว่าไฟไหม้ที่แม่
ฝันว่าไฟไหม้ไหม้นี่ล่ะไหม้กุดนี่ล่ะ
อืม ตีเป็นตัวได้ละบัดเนี่ย
ก็สิ ตีเป็น
ผักสามมือมันแล้วกดกับเก้ามันแล้ว
กุดกะเก้า
อืม
กุดกับเก่า
ไอ้น้ำไปเราต้องตีตัวได้เราเพี้ยนไปรถนี่แหละถือแค่
อยู่ในนี่แหละที่ปู่
น้ำรถแปดห้าเจ็ดนี่แหละ
แปดห้าเจ็ดนี่เลยบ่
อืมชื่อรถ
สามตัวตรงเลย
ชื่อหลายๆเด้อ นะรถ ลอย
แต่ฝันว่า
อ๋อ
คุณลอย
กำข้องูน่ะนะ
ปาด
กำข้องูเห่า
กำข้องูเป็นยังไงแม่
กำข้องู
กำกับเก้าหูกับเจ็ด
ทองคาถาวานอิหยัง อิหยังปุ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 ลุปุลุปุลุปุลุสั่นบอกงูงูมันพึ่งคอมาหาอาจารย์จังซี่นะ
กำ
อืม
เออ
แม่ก็ว่าปุลุปุลุปุลุตบหัวมันลงมันก็เละหมูบลงหมูบลงแม่ก็เลยกำคอมันก็เลยเอาแขนมาเกี่ยวก็เลยปื้อปากจังซี่อ้าปากจังซี่แต่ก็ปล่อยลงมันบ่กัดเด้
เออ
อืม
แม่ตีว่าเป็นยังมัน
เจ็ดสองคนแล้ว
นี่
เจ็ดสอง
อันนี้สองเจ็ด
อืม
เอา
เจ็ดสอง
ปูตีเป็นยังก่อเก้าเจ็ด
สองเจ็ดกำกับเก้า
กำกับเก้าตี
หูกับเจ็ด
มือเฮาหา
เก้าเจ็ดสองเจ็ด
ห้า
นั่นล่ะได้ปัญหามันเป็นจังซี่ล่ะได้จังซี่ล่ะงวดก่อนคือกันงูสองตัว
อืม
งูสองตัว
อืม
อันนี้ก็สองตัวตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งมาจังซี่นะ
อืม
อืม
เลขมันมีติดเกตอยู่แล้ว
วันนี้จังไดก็มีติดเจ็ด
อืม
เจ็ดมา
ติดเกตคือเก่า
อืม
แต่สิเกตหาหรือเกตเก้าเท่านั้นล่ะ
เขียนไว้เนี่ย
เสียขวานะ
ความฝันแม่ขาวพี่น้องเจ็ดหาเจ็ดเก้าเด้อ
อืม
ได้ นี่เอาเอาจากเพิ่นเลย
ครับ
จ้ะ
นี่เมื่อกี้เขียนเอาอยู่นี่อันนี้ของเจ้าของให้แค่สามตัวเท่านี้เลย
อืม ครับ
นี่ เพราะว่าท่านเห็นเลขเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้
โอเคครับเนาะ
อืมใช่รถ
ตัวนี้ เพราะว่าท่านเห็นดอก ให้เพิ่นนี้ เพิ่นบ่ทันรู้ซ้ำว่าเพิ่นสิให้ตัวนี้นะ
อืม
แต่มันก็แปลกนะมันฝันอยู่
อ๋อโทรศัพท์มือ
เพิ่นหลับตาแต่เพิ่นนั่งหลับตาเขาว่าไฟติดบึบเดียวซั่น
ได้
ไฟไหม้สิว่า ใครอยู่เพิ่นก็นั่งอยู่เทิงกกเกียนะบ่ได้นั่งอยู่ใต้ ถ้านั่งอยู่ใต้ก็ แม่มาหาเพิ่นบ่ทันโดนเดี๋ยวบ่พอสิบนาทีซ้ำเด้
อืม
สองสามนาทีก็ไป ไปเห็นแต่เพิ่นสาดน้ำลง
อืม
เอาครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับ เอฟ ซี เฮาครับนี่เป็นแนวทางนะครับของปู่หนึ่งเก้าแล้วก็ด้านตัวหนังสือสีแดงนี่ครับเป็นเลขความฝันของแม่ขาวนะครับกสิมี
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสี่สองสองห้าห้าเจ็ดนะครับนี่ครับเป็นเลขของแม่ขาวด้านบนนะครับเด้อเอาครับแคปหน้าจอไว้ครับแนวทางตัวเลขนะครับประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเด้อครับ เอฟ ซี
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครับเอาสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลวงปู่เด้อครับ ที่เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ครับสาธุครับ
สาธุเอาละเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งได้สมตัวเลขแนวทางของปู่หนึ่งเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหวังว่า เอฟ ซี ทุกคนคงจะได้แคปหน้าจอเอาไว้เพื่อพิจารณากันแล้วเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่หนึ่งเก้าปู่ก็จะให้เลขเข้ามาเนาะเลขบนสามตัวก็จะมีแปดห้าเจ็ดเนาะแล้วก็เลขประกบคู่สองตัวก็จะมีห้าเจ็ดเนาะแล้วก็เลขล่างสามเลขล่างสองตัวเนาะก็จะมีสองหกสองเจ็ดแล้วก็สองแปดเนาะแล้วก็ปู่ก็มักสองหกหลายเนาะแล้วก็วงกลมสองหกให้เฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับสองเจ็ดกับสองแปดจะเป็นตัวรองเนาะแล้วก็เลขแม่ขาวเนาะแม่ขาวเลขความฝันแม่ขาวก็จะมีเนาะเจ็ดสองเนาะแล้วก็สี่สองแล้วก็สองห้าแล้วก็ห้าเจ็ดเนาะเลขความฝันเนาะของแม่ขาวเนาะเอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดเนาะมีตัวเลขในใจก็สามารถจับคู่ใส่ได้เลยเนาะถ้ามักตัวใดก็สลับเปลี่ยนกันได้เลยแล้วก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเนาะเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิเป็นกำลังใจเนาะให้กับทางช่องสาวลาว พารวยได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะได้นำตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆเนาะมาฝากมาต้อน เอฟ ซี เนาะอ่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยร่ำรวยเนาะถูกหวยถูกเบอร์เนาะคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมปรารถนาทุกทุกประการเนาะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอลา เอฟ ซี ทุกคนไปก่อนเนาะเอาไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปเนาะสบายดี